เอาละครับ ก็อยู่กับ CGGX 3กันอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยจีจีแมงมุม ดู จีจีแมงมุม
มา มีคนเคยทำบั๊กนะครับ ที่ว่ายิงไปแล้วนอนกลับด้านนะครับ แล้วเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ ลืมข้อหลังมีแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ มันจะแจก GM เขาจะแจกนี่เลยนะครับ นกกับ ใบเปลี่ยนชื่อ บัตรตั๋ว เพชร กับคูณ99 1กล่อง วันที่14นี้เท่านั้นนะครับ วันเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าใครเกินวัน พรุ่งนี้นะครับ ก็อดไปเลยนะครับ
มันก็ใช่
มา เรื่องเลยนะครับ แบบย้ายก่อน นี่ก็เพื่อนผมนะครับ
ไม่โทรเลย
ไป
อร่ะ
อันนี้ก็เสียงเพื่อนผมอีก
ก็มันอร่อยอ่ะ โอ้โห บอกเลยครับวันนี้เพื่อนผมตดครับให้เลือกปืนอันไหนมาปืนหนึ่ง เลือกปืนเลยปืนหนึ่งอ่ะไม่ใช่สันไหนอ่ะ
อันใช้ปืนอะไรยิงอ่ะ
ไปอ่ะ
เอาใหม่ดิ เฮ้ย เอาครับ นั่งได้เฉยครับ ตบอีกแล้วนะครับ ตบใส่เพื่อนนะครับ มีคนขับรถ ไม่รู้อ่ะมันทำบั๊กได้ด้วยเหรอครับ1 2 3นั่ง นั่งได้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากทำแบบนี้ก็ลองไปทำตามดูนะครับ ลองเก้าอี้ที่สองบ้างนะครับ ผมไปกดนั่ง
เอาละ ผมขอร้องเถอะอย่าตดเลย
เอามาเก้าอี้นี้อีกแล้วอะครับ
เลิกเดิน
เก้าอี้ที่สองยังได้เลยนะครับ มาเก้าอี้ที่สาม ยังได้เลยนะครับ สงสัยมันเป็นหมดทุกเก้าอี้เลยนะครับ เอาเก้าอี้นี้เหมือนจะไม่เป็น เก้าอี้นี้ก็เป็นเลยนะครับ ลองไปทำตามดูกันนะครับ ผมก็แค่มาเปิดคลิปเฉยๆเพราะผมเห็นเพื่อนนะครับ อย่าไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนยิงอะ มันมาฆ่าคนเก่งอย่างเราได้ไงวะครับ โอ๊ยโอ๊ยโดน M4A1 4A1 อัปเดตใหม่แล้วนะครับ ผมก็อาเจียนนะครับ
เฮ้ยแต่ตรงนี้
ให้เพื่อนตาย ใครไม่
เฮ้ยเขาเป็นแล้วนี่เขา
เดี๋ยวส่งพิษไปเลยใส่พิษไปได้เอ้ยลืมใส่
เฮ้ยนี่เขา
ย่อ บางคนก็ไม่ย่อเป็นเพื่อนนะครับ ไอวอเทนี่ว่ากูไม่มีไอวอเลย กูไม่มีไอวอแบบนี้ขอหน่อยได้เปล่า เติมเพชรให้ได้เปล่า รวยมากเติมเพชรให้ได้เปล่าอ่ะ ไม่เคยซื้อไอวอ ไม่เคยซื้อสกินไอวอเลย เอาระเบิดแสงไปก่อนนะครับ เกือบแล้วนะครับ
นี่เขา ไม่ไป
อ้าวส่งนัดแตก เป็นไรครับ เอาโอ้โห แม่งยิงดักเลย เผลอไปกดต่อย ซ้ำมันก่อนครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ไปค่ะไอ้คนนี้ฆ่าผม
ไม่
เฮ้ยนัดเดียวแตก มันโดนหัว88นะครับ โดนหัว71นะครับผมเนี่ย โดนหัว
ตัว
เนี่ยเขาไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ท้องเองแล้วอะบีมเองดู อืม ตอนแรกเอง
เสียมันแล้วมั้งกล้วยเนี่ย
ตะโกน ตะโกน
สองนัดแตก โอ้ย ไอ้คุณปู่
อืม
เดี๋ยว ผมก็ชอบเล่นตายๆนะครับ อ้าว
เขาอยู่ด้านบน
ค่ะเอา
อืม
เสียงแปลกๆกันนะครับ ลองกลับก่อน แล้วรุ่นที่สองนะครับก็ใช้ซองควงลองยิงนะครับ2นัด MP40 ปืน100นัด ซองควงก่อนนะครับ เอ๊ะเอาปืน100นัด ได้นะครับ นี่ลองยิงหลายนัดบ้างนะครับยังได้เลยนะครับ แต่ถ้านั่งกับหัวครับ นั่งกับหัวไม่ได้เลยนะครับ แบบ เอ้า ได้นะครับมันต้องยิง1นัดนะครับ นี่นะครับ เอาไปไหนอีกอะ ชอบไปอีกแล้ว ไปขับรถเล่นอีกแล้วใช่ไหม อ๋ออยู่นู่นเนาะ อยู่ไหนอีกวะ
บีมดูบีม ไม่เห็นเลย
ขึ้นไปบนภูเขาทำไมอะ ไอออกออกออก
เอ็งดำดินเหรอ
ออก ผมก็ได้ทำการออกมาแล้วนะครับ
บอกผมเรื่องผมก็เลย
ทุกคนถามผมว่า
บอกว่า
ทำไมอัดคลิปนานจังครับ ก็ผม ไม่เคยอัดคลิปเลยนะครับผมขี้เกียจ แล้วมีน้องๆถามมาอีกครับ ว่า ขี้เกียจแล้วจะอัดทำไม
อยาก
ก็ผมอยากอัดนะครับ มา ตัวละครใหม่นะครับ ที่
พอตัง
เลี้ยงมาจากหมาป่านะครับ
ขอตังตังก็จะหาตัวไม่ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ตัวอะไรว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมไม่เคย
มาเขาอ่าน โวฟา หรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะ ไม่สวย
ขนาดเพื่อนผมยังอ่านไม่ออกเลยนะครับ
อะไร เรา
มาเสียงเป็นไงนะครับ
Rosa Parks ไอ้หมอตังไม่หมอจะ
ผมก็ยังไม่มีดีเจอาร์ล็อกนะครับ
ไม่บอกว่าไม่บอกจะเขาจะ อืม
ลืมไปเลยนะครับ ลืมอะไรอีกวะ นี่นะครับกิจกรรมแรก คนนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
แล้วก็จับนมตี
นี่มันก็จะสุ่มให้เลยนะครับ
แล้วก็กล่อง
ตัวนี้ว่าสามงด พูดผิด
แค่นี้นะครับ
อ้าวสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยเผื่อไปกดเล่นเกม